กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมประจำวันพฤหัสที่สองมกราคมนะผมคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางอิตาลีนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางอินเตอร์มิลานเจอกับทางอตาลันตาทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกก่อนนะครับตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานลงเล่นในลีกไปแล้วสิบเจ็ดนัดมีชัยชนะอยู่ที่สิบสองนัดเสมอสี่หลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองผลิตสกอร์ไปได้ที่สี่สิบห้าประตู และเสียไปที่สิบห้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบแต้มอยู่อันดับที่สามของตาราง ส่วนทางด้านอาตาลันต้านะผมลงเล่นไปแล้วสิบแปดนัดมีชัยชนะที่สิบสามนัดเสมอสองและแพ้ไปที่สามนัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สี่สิบสามประตูและเสียไปที่ยี่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของทางอิตาลีนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่เฮดที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ ทางอาตาลันต้าไม่สามารถเอาชนะทางอินเตอร์มิลานได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะผมเป็นทางอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะไปได้ที่เจ็ดนัด และมีเสมอกันอยู่ที่สามนัดนะครับผมด้านการทำยอดก็ยังเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่สามารถทำ ทำยอดไปได้สวยกว่าสิบนัดที่เจอกันมานี้ทางอินเตอร์มิลานเสียยอดให้กับทางอาตาลันตาไปแค่สองนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอินเตอร์มิลานกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้อินเตอร์มิลานมีชัยชนะอยู่ถึงแปดนัดเสมอที่หนึ่งนัดและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง ส่วนด้านการทำยอดของทางอินเตอร์มิลานก็ค่อนข้างสวยนะผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอตาลันตากันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้อตาลันตามีชัยชนะอยู่ที่แปดนัดเสมอหนึ่งและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผมส่วนด้านการทำยอดของทางอินเตอร์มิลานก็สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่หกนัดมีเสมอยอดอยู่ที่สามนัดและมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะครับผมวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางอินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าวันนี้เล่นที่บ้านของทางอินเตอร์มิลานด้วยและเวลาเจอกันอินเตอร์มิลานก็ค่อนข้างที่จะกินขาดนะผม ถึงผลงานตอนนี้ของทางอตาลันตาค่อนข้างสวยนะครับแต่ทางบอลยืนหนึ่งก็ยังมองว่า อินเตอร์มิลานก็ยังดูดีกว่านะครับผมสำหรับนัดนี้ที่ต่ออยู่ที่ควบลูกก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับอินเตอร์มิลานเท่าไหร่นะผมหนึ่งลูกมาแน่ๆนะครับสำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางอินเตอร์มิลาน ในเรทราคาที่อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ควบลูก สำหรับคู่ที่สองนะผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางกลาสโกว์เรนเจอร์นะผมเปิดบ้านเจอกับทางเซลติกนะทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางเรนเจอร์ลงเล่นในลีกไปแล้วสิบแปดนัดมีชนะที่สิบเอ็ดนัดเสมอสามแพ้ไปที่สี่นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สามสิบเอ็ดประตูและเสียไปที่สิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบหกแต้มอยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านเซลติกลงเล่นไปแล้วสิบแปดนัดมีชนะที่สิบหกนัดเสมอสองและยังไม่แพ้เลยผลิตสกอร์ไปได้ถึงห้าสิบสองประตูและเสียไปที่สี่ประตูตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบแต้ม อยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ก็ยังเป็นทางเซลติกนะผมที่สามารถทำผลงานได้อย่างสวยกว่า สิบนัดที่เจอกันมาเซลติกสามารถเอาชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดมีเสมอกันอยู่ที่สองนัดและแพ้ให้กับทางเจ้าบ้านไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง ด้านการทำยอดก็เหมือนกันนะผมทางเซลติกสามารถทำยอดออกไปได้ถึงแปดนัดเลยและมีเสียยอดไปแค่สองนัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางกลาสโกว์เรนเจอร์กันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชัยชนะอยู่ที่ห้านัดเสมอสี่และหลุดแพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับส่วนด้านการทำยอดของทางกลาสโกว์เรนเจอร์สิบนัดหลังสุดนี้มีทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดและเสียยอดไปที่ห้านัดแบ่งไปที่ครึ่งๆนะ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซลติกกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้เซลติกมีชนะอยู่ที่หกนัดเสมออยู่ที่สี่นัดนะครับด้านการทำยอดของทางเซลติกก็ไม่ได้สวยสุดขนาดนั้นนะถึงสิบนัดหลังสุดนี้ไม่มีแพ้เลยก็จริงแต่เสียยอดค่อนข้างเยอะนะครับสิบนัดหลังสุดนี้มีเสียยอดไปถึงสี่นัดเลย เสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับและทำยอดออกมาได้ที่ห้านัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับเรทราคาของวันนี้โตให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างเซลติกต่ออยู่ที่ควบลูกนะผม over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม สำหรับผลงานของคู่นี้ ทางผลงานของทางเซลติกก็ค่อนข้างสวยกว่าทางเจ้าบ้านอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ค่อนข้างเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นผลงาน head to head หรือว่าผลงานส่วนตัวตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยเพราะว่ากลาสโกว์เรนเจอร์ก็ ตอนนี้แพ้มาที่ไม่สามารถทำยอดมาได้ถึงสามนัดติดแล้วนะตอนนี้สำหรับวันนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางเซลติกมากกว่านะครับให้ไปที่ทางเซลติกในเรทราคาที่เซลติกต่ออยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางจิลลิงแฮมเจอกับทางบรอมลีย์นะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางจิลลิงแฮมลงเล่นไปแล้วยี่สิบสองนัดมีชนะที่เก้านัดเสมอสามแพ้ไปที่สิบนัดปิดสกอร์ไปได้ที่ยี่สิบสองประตู และเสียไปที่ยี่สิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบแต้มอยู่อันดับที่สิบสี่ของตาราง ส่วนทางด้านบอมลี่นะผมลงเล่นไปแล้วยี่สิบสองนัดมีชนะที่เจ็ดนัดเสมอสิบแพ้ไปที่ห้านัดปิดสกอร์ไปได้ที่สามสิบเอ็ดประตูและเสียไปที่ยี่สิบหกประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบสองของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เทสที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้ผลงานจะเป็นทางจิลลิงแฮมนะผมที่สามารถเอาชนะไปได้เยอะกว่ามีแพ้ไปแค่ สอง นัดเท่านั้นเอง ด้านการทำยอดก็มีเสียยอดไปแค่ สอง นัดเหมือนกันนะผมผลงานของทางจิลลิงแฮมอย่างสวยเลยนะครับเห็นผลงาน head to head เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางจิลลิงแฮมกันต่อ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้จิลลิงแฮมมีชัยชนะอยู่ที่ สาม นัดเสมอ สอง แพ้ไปถึง ห้า นัดเลย ด้านการทำยอด สิบ นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ สี่ นัดเสียยอดไปถึง หก นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบรอมลีย์กันต่อ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้ทางบรอมลีย์มีชัยชนะอยู่ที่ ห้า นัดเสมอ สี่ และแพ้ไปที่ หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนทางทางด้านการทำยอดของทางบรอมลีย์ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้ก็มีเสียยอดไปแค่ สาม นัดเท่านั้นเองสามารถทำยอดออกมาได้ถึง เจ็ด นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับ เรทราคาของคู่นี้ทางโต๊ะเปิดมาแรกๆให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างบรอมลีย์นะผมต่ออยู่ที่ควบลูกแต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็ให้ไปที่ปอปอแล้วนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน over under จะอยู่ที่ สอง ลูกควบนะผมสำหรับผลงานของคู่นี้ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทางทีมเยือนอย่างบรอมลีย์มากกว่านะครับถึงทางผลงานที่เฮดจะไม่ค่อยสวยก็จริง แต่ผลงานส่วนตัวตอนนี้ทางบรอมลีย์สิบนัดหลังสุดนี้ผลงานค่อนข้างสวยกว่าอย่างชัดเจนนะครับทางทีมเจ้าบ้านอย่างจิลลิงแฮมนี้เก็บชนะค่อนข้างยากนะผมทำยอดก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับนัดนี้ก็มองไปที่ทางทีมเยือนนะผมในเรทราคาปอปอนะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ